สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมา ดูวิธีการ ทำตามขั้นตอนที่ใบงานที่1นะครับใบงานที่1ซึ่งเราก็ได้ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับใบงานที่1มีคำสั่งว่าให้ผู้รับการฝึก ทำวงกบหน้าต่างอลูมิเนียมเพื่อติดตั้งกับวงกบไม้ตามแบบคนละ1ชุดนะครับ ในที่นี้ เราจะให้ตัด เส้น วงกบนะครับวงกบบานกระทุ้งนะครับ ด้านความสูงนะครับด้านข้างก็คือ60เซนติเมตรนะครับ ความกว้าง44เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัด นะครับ ความสูงนะครับ60เซนนะครับจำนวน2ท่อนนะครับแล้วก็ความกว้าง40เซนจำนวน2ท่อนนะครับ ทีนี้การวัด ความยาวนะครับแนะนำนิดนึงนะครับแต่ว่าความยาวก็คือเราจะวัด จากขอบเลยนะครับ วัดจากขอบถึงขอบเลยนะครับ นี่นะครับคือ60เซนติเมตรนะครับ60เซนติเมตรนะครับ ผมจะใช้คำว่า ปีกที่เป็น2ปีกนี้ก็คือเรียกว่าด้านนอกนะครับเรียกว่าด้านนอกนะครับ ส่วนความกว้างก็เหมือนกันนะครับ ดูปีกจากปีกเลยนะครับ44เซนติเมตรนะครับ44เซนนะครับ ก็หมายความว่าจาก ขอบด้านนอกนะครับ2ช่อง2เส้นนี้นะครับ2สันนี้นะครับก็ให้2สันนี้เท่ากันนะครับ2สันนี้เท่ากันนะครับ ทีนี้ก็จะมาจัดนะครับ บน นะครับ2เส้นนี้ เป็นเส้นที่ขนานกันความยาวจะต้องเท่ากันนะครับ44เซนติเมตรที่เรากำหนดให้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ60เซนติเมตรเป็นเส้นที่ขนานด้านที่ขนานกันนะครับซ้ายกับขวานะครับให้เป็นความยาวเท่ากันนะครับให้ได้ความยาวเท่ากันนะครับ จากนั้นก่อนที่จะทำการประกอบนะครับ ให้เรา นำยางลูกโป่งนะครับมาใส่ที่ร่องก่อนนะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับ จะมียางลูกโป่งใส่เข้าไปนะครับ1 2 3 4นะครับมียางลูกโป่งนะครับ ตัดเป็นมุมเท่าไหร่ครับ อย่าลืมนะครับเป็นมุม45องศานะครับก่อนที่จะประกอบให้เช็คมุมดีๆนะครับให้ใช้ฉาก เช็คมุมดีๆนะครับแล้วก็ ถ้าจุดไหนมีครีบนะครับให้เอาตะไบนะครับให้ใช้ตะไบนะครับแต่ง ครีบออกให้เรียบร้อยนะครับ ให้สำรวจมุมแล้วก็45องศานะครับให้ได้45องศาทุกมุมเลยแล้วก็ ดูครีบแต่ละด้านนะครับ ให้ปรับแต่งครีบออกนะครับเพราะเวลาเราประกอบเสร็จแล้วเราจะไม่สามารถที่จะมาปรับแต่งครีบได้นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมนะครับฉากข้อต่อนะครับ เราจะตัดฉากข้อต่อนะครับซึ่งเป็นอลูมิเนียมเนี่ยไอฉากตัวนี้ก็คือความยาว ความกว้าง1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับนะนิ้วคูณนิ้วนะครับแล้วก็ความยาว3เซนติเมตรนะครับ3เซนติเมตรนะครับจำนวน4ชิ้นนะครับจำนวน4ชิ้นนะครับเราจะเตรียมนะครับแล้วก็ลูกรีเวทนะครับ ครีมย้ำรีเวทแล้วก็สว่านไฟฟ้านะครับแล้วก็สว่านไฟฟ้านะครับเราก็จะใช้ดอกสว่านขนาด1หุ่นนะครับ1/8 นิ้วก็คือ1หุ่นนะครับ